มันมีตรรกะแปลกๆออกมาเฮียในช่วงที่ผ่านมา
อืม
คือแน่นอนว่า ตอนนี้หน้าทุเรียนทุเรียนออก
อ่าใช่
เฮียเคยจอดซื้อจอดซื้อผลไม้ข้างทางไหม
เฮ้ยก็เอาจริงก็หลายรอบนะคือเหมือนแบบ มุมพี่พี่ก็ตอนแรกๆนะช่วงแรกๆเลยมันก็เหมือนแบบอุดหนุนเอ่อโอท็อปเพราะว่าเขาก็เหมือนอ่าเอาจากสวนแถวๆนั้น
อืม เวลาไปขับรถไปเที่ยวอ่า
ใช่ ไปเขาใหญ่ไปพระรามสอง
คำถามก็คือ พี่รู้ได้ไงว่าเขาขายอะไรพี่มองเห็นป้ายจากไกลๆใช่ไหม
ใช่เขาก็จะเขียนเลยมังคุดลำไยทุเรียนไอ้ปลาทงปลาทูเนี่ย
ถ้าพี่ ถ้าพี่เห็นป้ายเนี่ยเหมือนในรูปที่เราเห็นอยู่ว่าทุเรียนแปดสิบ
อืม
พี่จะเข้าใจว่าขายทุเรียนโลละแปดสิบหรือขีดละแปดสิบหรืออะไรก็ตามแต่
อืม เออแน่นอนสิก็ทุกทีเวลาเราถามเราถามว่าอ่ะขีดเท่าไหร่ หรือว่าขายไงโลเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
เฮียว่า คำว่าทุเรียนแปดสิบบาทมันเป็นโลโก้ได้ป่าวะ <laughs> คืออย่างนี้ผมเท้าความ
ได้ได้แต่แถสุดๆว่ะ
<laughs> ได้แผลสดมาเลยเท้าถลอกเลย
เออ
เออ logic แปลกๆที่ผมอยากจะเอามาคือตัวผมด้วยนะผมเป็นคนทำตลาดอยู่ ผมก็จะคุยเรื่องนี้เข้มกับพ่อค้าแม่ค้ามากเรื่องการติดป้ายราคากับการติดชื่อร้าน
อืม
หนึ่ง
อืม
ชื่อร้านสำคัญกระทรวงพาณิชย์บังคับให้มี
อืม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 
อ่า สอง ป้ายราคาและชนิดของสินค้าทุเรียนพันธุ์อะไรบอกเมื่อก่อนมันเคยมีดราม่าอย่างนี้ก่อนหนึ่ง
อืม อ่า
คนบอกว่า แยกไม่ออกระหว่างเงาะสีกับเงาะโรงเรียนทำไมราคาถูกขึ้นมาได้เป็นเงาะสีผมบอกโอเคต่อไปนี้เขียนพันธุ์ผลไม้ไปด้วย
อืม อ่า
ราคาเนี่ยห้ามเขียนคำว่าครึ่งโล ครึ่งโลแบบตัวเล็กๆแล้วเขียนว่าร้อยยี่สิบแต่จริงๆ
เออ
คนก็เข้าใจว่าหนึ่งเพราะคุณก็เขียน
เหมือนเหมือนครึ่งตัวเท่านี้
เออ
อ่า
เราใช้คำว่า visibility หรือระยะในการมองเห็นเนี่ยว่าถ้ามัน่เป็นระยะสายตาในการอ่านแบบ
ใช
ตาอ่านจากสายตาไกลคุณต้องให้เขาอ่านให้เข้าใจนะว่าขายครึ่งโล ร้อยยี่สิบ
อ่าอ่าอ่า
ห้าแปดทีนี้เว้ยตอนเนี้ยเขาใหญ่เอยก็ดี พัทยาหัวหินเนี่ยก็เริ่มการท่องเที่ยวภายในไทยเนี่ยเริ่มกลับมาแล้วเพราะรัฐบาลก็เน้นให้การท่องเที่ยวในไทยต้องกลับมาแล้วเหมือนกัน
อ่าใช่
ทีนี้สิบแปดล้านทุเรียนที่อยู่ริมถนนโคราชขากลับเราเที่ยวเขาใหญ่
อืม อ่าอ่าอ่า
เลย ไปเที่ยวแถวๆนั้นเออไปโคราชกลับมาหรือเลยไปทางนั้นมา
อืม
สิบแปดล้านขึ้นป้ายอย่างเงี้ยเฮียคิดว่าแปดสิบบาทเนี่ยคนก็จอดซื้อแล้วกลายเป็นว่าราคามันเริ่มต้นที่ขีดละร้อยยี่สิบ แล้วเขาบอกว่าไอ้
อ่า
แบบเป็นภูเล็กๆผมว่าอันนี้มันไม่ใช่เว้ยนี่คือตรรกะป่วยที่มันเกิดขึ้น
อืม
ว่าเฮ้ยจงใจหรือเปล่าแต่ตรรกะที่ป่วยกว่าคือเฮียลองทายว่าพาณิชย์จังหวัดลงไปปรับปรับร้านละเท่าไหร่
เอาอย่างนี้เอาจริงก็ต้องหลักพันน่ะไม่งั้นใครๆก็ทำนี่
สองร้อยบาท
โอ้
ไม่หลับจำ
โอ้โห
พี่รู้
ซื้อสองโลก็กำไรแล้ว
เออผมเคยมีเปิดร้านอาหารอยู่ในห้าง
อืม
ผมโดนเมนูละหนึ่งพันบาทนะ ถ้าติดป้ายไม่
อื ม
แค่ข้าวเปล่าข้าวสวย
อืม
ติดป้ายราคาก็โดนเมนูละหนึ่งพัน
อ่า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 
แล้วเขามีรางวัลแจ้งจับด้วย พอไปดูกฎ
อืม
แล้วอ่ะโทษปรับสูงสุดคือหนึ่งหมื่นบาทแต่อยู่ที่พาณิชย์จังหวัดปรับ แล้วก็จะเป็นข้อตกลงกันระหว่างจังหวัดโดยส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าร้านค้าแผงลอยจะปรับแค่สองร้อย
อืม อืม
ที่เป็นแบบตึกเดียวๆอะไรเงี้ยปรับหนึ่งพัน
อ่าแล้วแต่ sizing ของ business
อ่า ร้านที่อยู่ในห้างร้านใหญ่ๆจะปรับสองพันเฮ้ย
อ่า
อย่างนี้ไม่ต้องหลาบจำหรอกเดี๋ยวลืมแป๊บเดียวก็มาแล้วแล้วก็ยังมาอ้างว่าเป็นโลโก้ว่ามันไร้สาระเออ
โอ้โห คุ้ม เออ
วันนี้อยากจะบอกอย่างหนึ่งเลยนะว่าตรรกะของลูกค้าเลยว่าหนึ่งคุณไม่มีสิทธิ์บ่นว่าคุณซื้อสินค้าแพง ถ้า
อืม
ยอมรับในการซื้อสินค้านั้นถูกไหมถ้าเป็นฝั่งค้าเราผมจะบอกเสมอว่าใครมาบ่นว่าของที่ตลาดแพงผมจะถามเสมอว่า
อืมอืม
เขาติดป้ายราคาชัดเจนไหมชัดเจนเขาบอกราคาคุณซื้อแล้วคุณตกลงซื้อไหมใช่เขายัดเยียดให้คุณไหมถ้าเขาไม่ยัดเยียดให้คุณซื้อคือแบบเอ้ยเจาะถุงแล้วเว้ยบางคนมันมีนี้แบบติดป้ายราคาหลอกลวงเฮียแล้วบอกว่าสมมตินะเอามะม่วง
อืม อืม อืม
ถุงนึงเอ้ยเอาไม่มะม่วงขอโทษทีเอาทุเรียนเมื่อกี้เนี่ยแปดสิบบาท
อืม
ถุง เจาะถุงอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วแกะมาให้บอกเอาแกะแล้ว
อ่า
แต่ราคาตรงคือแบบแปดสิบบาทคือเป็นโลโก้นะอันนี้ขายร้อยยี่สิบ
อ่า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 
เฮ้ย มันก็จะมีก็คือเขาบังคับยัดเยียดซึ่งเรารับเราไม่จำเป็นต้องรับแต่บางคนเขาขี้เกรงใจ คนไทยขี้เกรงใจ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่ไม่อยากมีเรื่อง
logic ในอีกในฝั่งของคนขาย
อืม
คุณ แปะป้ายราคาชัดเจนนะ
ถูกแน่นอน
ถ้าคุณอยากขายราคาไหนคุณก็ขายไปคุณอยากจะขายทุเรียนโลละหมื่นหนึ่งก็เรื่องของคุณคุณรับมาห้าร้อยคุณอยากจะขายก็ได้มันไม่มีการคุมราคาทุเรียนนะทุเรียนไม่ใช่หมู
ใช่
ไม่ใช่ไก่
ใช่ถูกต้องมันเป็นราคาตามความพอใจ
แต่ถ้าติด แต่คุณได้ติดป้ายตามที่กระทรวงพาณิชย์บอกไหมว่าต้องชัดเจนอ่านแล้วเข้าใจไม่คลุมเครืออันนี้คือสิ่งที่ผมย้ำเสมอ
อืม
วันนี้
อืมอืมอืม
ให้ดู logic แปลกๆของคนขายและคนซื้อแล้วกันว่า ผมก็ไม่ได้โทษคนขายอย่างเดียวแต่คนซื้อต้องอย่าบอกว่าสินค้ามันแพงอะไรทุกอย่างแม่งแพงหมดมันไม่ใช่
อืม
คุณพึงพอใจให้ซื้อตรงนั้นหรือเปล่า
อืมอืมเฮ้ยถ้าถ้าเรื่องหลอกเนี่ยพี่มีเรื่องหนึ่งพี่เคยอ่านเจอคือพวกออนไลน์ไง
อืม
มันมีพวกเว็บไซต์เนี่ยที่เขียนเอ่อขายรองเท้า
อืม
รองเท้ายี่ห้อดังแต่เนื้อ
อืม
อ่าราคาถูกกว่าในท้องตลาดเนี่ยเหลือแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์สมมติราคาจริงอะห้าพัน
อืม
คนเนี้ยขายแค่พันสอง
อืม
คนก็ไปถามเนี่ยรองเท้าจริงหรือเปล่าคะคนขายก็ตอบจริงค่ะรองเท้าจริงๆเลย
อย่ามาบอกว่าขายข้างเดียวนะ
เสร็จ เออไม่ใช่ไม่ใช่พอส่งถึงปุ๊บ ได้รองเท้านั้นจริงๆแต่เป็นของปลอม ผลิตเลียนแบบมาเขาก็แจ้งกลับไปเลยเอ้ยทำไมขายเป็นอย่างนี้คนขายตอบว่าแล้วรองเท้าจริงไหมคะก็เป็นรองเท้าจริงๆไม่ได้บอกว่าเป็นของก๊อปเพราะมันคือรองเท้าจริงๆคนขายก็เขียนว่าก็มันเป็นรองเท้าจริง
อ๋อ เอ้ยอันนี้
แล้วมันเป็นรองเท้าไหม
อันนี้อย่างนี้ยังไงอย่างนี้อย่างนี้ถือว่าเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภคครับผิด
เออ เออ
ตีความว่าผิดก่อนเลยไปตรรกะเอางี้ตรรกะและเหตุผลมันต้องมาจากคำว่ากฎหมายรองรับเพราะกฎหมายถูกตีความเป็นตรรกะที่ในการใช้ชีวิตและ
อ่า ใช่ ใช่
อะไรที่ผิดกฎหมายคือผิดครับ
เออ
อันนี้ผิด
ซึ่งแบบ ไอ้ไอ้พวกแม่ค้าพ่อค้าอย่างอย่างเงี้ยเลวไม่ควรไปสนับสนุนแล้วก็แจ้งจับ
วันนี้ถ้าให้พูด logic นี้ก็คือให้สรุปก็คือความคลุมเครือของสคบในประเทศไทย
อืม อืม
คุ้มครองผู้บริโภคอะ
อืม
ไม่ได้มีกฎหมายรองรับ
อื
ให้
ม
อำนาจบังคับใช้ได้ มาบังคับตำรวจหรือบังคับอะไรได้ต้องส่งเรื่องไปต่ออีกหน่วยงานหนึ่ง
อืม อ่า
คุ้มครองผู้บริโภคไม่ได้มีอำนาจตัวเองมันคลุมเครืออยู่ระหว่างคุ้มครองผู้บริโภคกับกรมการค้าภายในพาณิชย์จังหวัด
อ่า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 
ตำรวจ
อ่าจริงอืม
หรือทหารที่ปกครองอยู่ตอนนี้
<laughs> ผมเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยไม่ใช่ทหาร
<laughs> เอาเหรอ สวที่เป็นทหารเกือบกึ่งหนึ่งเลยนะ <laughs> เอาฝากกันให้
เขามีประสบการณ์อ่ะตามนี้อืม
คิด ว่าจริงๆแล้วราคาอยู่ที่ความพึงพอใจผู้บริโภคแต่พ่อค้าแม่ค้าที่แถแบบนี้ใช้ไม่ได้ผมบอกเลยว่านี่คือตรรกะเฮียๆ